ชีวิตเปลี่ยนงานตรึมทั่วประเทศชั่วข้ามคืนค่ะ เมื่อลิซ่าแบล็คพิงค์นำเพลงปูหนีบอีปิของอินดี้สาวพร จันทพร ไปเต้น cover ในรายการหนึ่งในประเทศเกาหลี ก็เลยทำให้เพลงปูหนีบอีปิกลายเป็นกระแสไวรัลไปทั่วโลก งานนี้ไปฟังความรู้สึกของสาวพร จันทพรกันเลยค่ะ
ยังไงบ้างกระแสฮอตมากเพลงนี้
ก็ <laughs> ไม่อยากพูดว่าฮอตก็แบบ ก็นั่นแหละค่ะ <laughs> โอ้หนูนี้ไม่ไม่คิดเลยค่ะว่าพี่ลิซ่าจะเอาเพลงของหนูไปเต้นในรายการเกาหลีนะคะ ที่แรกหนูได้ยินนี่หนูอึ้งเลย อึ้งแล้วก็ตกใจมากคิดว่า ทุกคนหลอกหนูแน่ๆ แต่ พอไปดูในรายการจริง ๆนะคะ ก็เป็นเพลงของหนูจริงๆ หนูก็แบบดีใจมากๆเลยค่ะ เวลาหนูเห็นฝรั่งเอาไปเต้นนะคะ ก็แบบ เออ เขาเต้นน่ารักดีค่ะ แล้วมันมีความเซ็กซี่ ก็อยากเต้นได้เหมือนเขาค่ะ <laughs> ที่แรกเพลงปูหนีบอีปิค่ะ มันมี เอ็ม วี ค่ะ แต่ว่ารอบนี้เราเอามาทำใหม่ เพราะว่าเห็นกระแสพี่ลิซ่ามาเราก็เลยอยากทำบ้างค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็กระแสตอบรับดีค่ะ ทุกคนก็ชื่นชมค่ะว่าโอเคนะ น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานเยอะขึ้นไหมหลังจากเพลงนี้แบบพี่ลิซ่าไปเต้น
โอ้ตั้งแต่พี่ลิซ่าเอาเพลงหนูไปเต้นนี่คืองานแน่นมากคือไปทุกที่นี่ก็คือแบบวันละงานสองงานอะไรเงี้ยค่ะ สุดยอดอยู่ค่ะ
ตอนนี้ไปเดินตลาดมีคนจำเราได้ไหม
มีมีบ้างค่ะ แต่ว่าก็ก็มีมีมีจำแล้วก็จำไม่ได้บ้างค่ะ แต่ส่วนมากจำได้เขาจะแบบพี่น้องพรคะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะอะไรอย่างงี้ค่ะ
แล้วซิงเกิลใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ซิงเกิลใหม่ตอนนี้ก็กำลังทำค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ออกงานเยอะหน่อยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำค่ะ น้องพร จันทพรนะคะ ก็ฝากผลงานเพลงของน้องพร จันทพรด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงปูหนีบอีปิหรือผลงานเพลงใหม่ๆนะคะ ฝากติดตามน้องพรได้ทางช่อง YouTube พอดีม่วนสตูดิโอแล้วก็ช่อง YouTube จันทพร Official ค่ะ
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายที่ขาดสีตามย้อนว่าปูหนีบปี
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อาย
และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่ บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย
ที่ขาดสีตามย้อนว่าปูหนีบปี